สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ ตอนนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปที่วัดโบราณนะครับ เป็นวัดร้างนะวัดนี้ ชื่อว่าวัดป่ากระทุ่มลายนะครับ ก็เป็นวัดที่เมื่อก่อนเนี้ยต้องนั่งเรือนะครับ ข้ามแม่น้ำข้ามคลองนะครับ มาที่วัดนะ แต่ปัจจุบันนะครับเขาก็จะทำเป็นสะพานไม้แบบนี้นะ เพื่อเพื่อที่จะได้เดินเข้าไปที่วัดได้นะครับ แต่เนื่องจากเป็นวัดร้างเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า ไม่มีการบูรณะอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีแค่ตัวโบสถ์เท่านั้นนะครับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับวัดนี้เลยก็คือ วัดนี้เนี่ยมีต้นไม้นะครับ ปกคลุมอยู่เหมือนกับ รอบล้อมอ่าถ้าใครเคยไปวัดที่เป็นวัดปกโพอะไรอย่างนี้นะครับ จะคล้ายๆกับสไตล์แบบนั้นนะครับ นี่ผมจะพาทุกคนนะครับ เดินเข้าไปทางด้านหน้าวัดกันนะ ก็จะเป็นลักษณะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สะพานเนี่ยจะมีรอบบริเวณโบสถ์เลยนะครับ ก็เดินรอบสะพานได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นด้านในของโบสถ์นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็อย่างที่เห็นคือรากไม้เนี่ยก็จะเกาะอยู่ตามกำแพงนะครับ ส่วนด้านพระประธานเนี่ยจะเป็นพระองค์ใหม่นะ ไม่มีของเดิมแล้วนะครับ แต่โบสถ์เนี่ยคือเป็นโบสถ์ทรงเดิมนะครับ ก็ที่ได้ชื่อว่าวัดป่ากระทุ่มลายเนี่ย เพราะว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยครับเป็นหมู่บ้านที่มีต้นกระทุ่มเยอะ ก็เลยกลายเป็นว่าหมู่หมู่บ้านกระทุ่มนะครับ แล้วชาวบ้านก็สร้างวัดนะครับ อยู่ในบริเวณนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดป่ากระทุ่มลายเนี่ยนั่นเองนะครับ แต่ที่เขาสันนิษฐานกันว่าสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ก็เพราะว่า รูปแบบของวัดนะครับ แห่งนี้นะจะเป็นรูปแบบของวัดในสมัยอยุธยาตอนปลาย รัตนโกสินทร์ตอนต้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะอยู่ในบริเวณเวลาระยะเวลาประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าใครนะครับไม่เคยเห็นวัดที่มีต้นไม้ปกคลุมนะครับ เป็นเป็นหลังคาแทนหลังคาเดิมนะครับ ก็มาดูกันได้นะครับที่นี่นะครับ วัดป่ากระทุ่มลาย จังหวัดนครนายกนะครับ หรือถ้าใครมาไหว้หลวงพ่อปากแดงนะครับ ก็เข้ามาดูวัดที่เป็นอันซีนแบบนี้ได้ที่นี่นะครับ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ สาธุ